มีงานทดลองทางจิตวิทยาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าชื่นชอบมาก แล้วก็ มักจะเอาเทคนิคของงานวิจัยนี้มาใช้ในการพัฒนาน้องๆวัยรุ่นที่อยู่ในคลาสปีกับผมเสมอเลย มันมีงานวิจัยที่ว่าเนี่ยก็คือ ปรากฏการณ์ IKEA Effect หลายคนอาจจะเคยได้ยินห้างสรรพสินค้าหนึ่งที่ชื่อว่า IKEA นะครับ ที่มันจะอยู่ในเมกะบางนาหรือ อยู่ในห้างใหญ่ๆนะครับ อีเกียเนี่ยก็เป็นแหล่งรวมของเครื่องใช้ภายในบ้านนะของใช้เบ็ดเตล็ดตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับ ถ้าใครเคยได้เดินอีเกียเนี่ยจะรู้เลยว่ามีของเกือบทุกอย่างที่เป็นของใช้ภายในบ้าน หมดเลยอยู่ในนั้น แต่จุดเด่นของอีเกียหรือปรากฏการณ์ IKEA Effect เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า เขาหรืออุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในนี้เป็นอุปกรณ์ที่เวลาซื้อมานะ เราจะต้องนำมาประกอบเอง มันจะแตกต่างจากร้านเฟอร์นิเจอร์อื่นๆที่มีการต่อมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับอีเกียเนี่ยก็เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ออกไอเดียเรื่องของการ ทำผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าจะต้องเป็นคน ต่อเป็น คนที่แบบประกอบด้วยตนเองนะครับ ไอ แนวคิดเนี้ยมันดันไปสอดคล้องกับเทคนิคทางจิตวิทยา ที่ค้นพบว่าเวลาที่มนุษย์เนี่ยได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยตนเองนะครับสร้างอะไรบางอย่างมาด้วยตัวเองแม้ว่า จะสร้างแล้วได้สวยหรือสร้างแล้วไม่สวยสร้างแล้วสำเร็จหรือสร้างแล้วไม่สำเร็จเนี่ยแต่สิ่งที่มันตามมาหลังจากการสร้างนั้นก็คือความรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเอง นี่คือประเด็นแรกนะครับที่เกิดขึ้นในปรากฏการณ์ IKEA Effect คราวนี้มันก็มีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่เขา ลองท้าทายนะลองทดสอบดูว่าไอ้ IKEA Effect เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเรื่องอื่นๆงานอื่นๆหรือในเรื่องของการทำงานได้หรือเปล่าเขาก็เลยเอาอาสาสมัครนะครับมา2กลุ่มกลุ่มแรก2กลุ่มนี้ให้มาทำการพับกระดาษโอริกามิกระดาษของญี่ปุ่นนะครับที่มีการพับเป็นรูปทรงต่างๆเป็นนกเป็นปลาเป็นกวางเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วจุดเด่นของโอริกามิเนี่ยก็คือมันจะมีวิธีการทำให้มันจะมีวิธีการ how to นะ1 2 3ต้อง4 5จะต้องพับยังไงเป็นรูปแบบของการเป็นตัวอย่างพับให้ดูนะครับ คราวนี้เขาก็เลยเอามา2กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยก็ให้พับตามแบบ ของ ที่เขาให้มาในโอริกามินั่นแหละให้พับนกใช่ไหมก็จะมีวิธีการพับมาให้กับกลุ่มที่2กลุ่มที่2เนี่ยเขาเอาวิธีการพับออกเขาให้กลุ่มนี้ทดลองพับด้วยตนเองแต่2กลุ่มนี้ก็พับเป็นรูปทรงเดียวกันนะครับเขาทำหลายรอบเนาะอย่างรอบแรกพับเป็นรูปนกรอบที่2ก็ให้พับเป็นรูป แมวรอบที่3ก็ให้พับเป็นรูปหมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้ง 2-3 รอบเนี่ยกลุ่มแรกจะมีวิธีการให้เสมอเลย กลุ่มที่2ไม่มีวิธีการเลยคือเอาไปงมโข่งกันเอาเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพอหลังจากจบแต่ละรอบปุ๊บเนี่ยเขาก็มักจะให้ ผู้เข้าทดลองทั้ง2กลุ่มเนี่ยลองตั้งราคา ถ้าสมมุติว่าจะขายหรือคิดว่าสินค้าหรือคิดว่ากระดาษที่ตัวเองพับมันออกมาแล้วเนี่ยน่าจะมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ สิ่งที่น่าตกใจเกิดขึ้นครับตรงที่ว่า กลุ่มแรกเนี่ยมันพับได้สวยกว่ากลุ่มที่2แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันมีวิธีการมี how to มี step by step มาให้แต่ไอ้กลุ่มที่2เนี่ย มันดันตั้งราคาหรือประเมินคุณค่างานของตนเองที่ทำไปตะเกียสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มแรกซะอีก เขาทดลองแบบนี้กี่ครั้งกี่ครั้งก็ค้นพบว่ากลุ่มที่2มักจะตั้งราคาของตัวเองสูงกว่ากลุ่มแรกเสมอ เกิดจากอะไรครับเกิดจากเป็นเพราะว่าเวลาที่เราได้ทำอะไรด้วยตัวเองเราจะประเมินคุณค่าของสิ่งนั้นสูงกว่าการที่เราไม่ได้ลงมือทำงานวิจัยแรกการทดลองแรก ปฏิกิริยา IKEA Effect ที่ผมเล่าไปตะกี้ว่ามันเป็นการเอา เฟอร์นิเจอร์นะครับมาประยุกต์เข้าใช้กับเรื่องของความรู้สึกเห็นคุณค่าในตนเองเนาะแล้วก็งานวิจัยที่2ที่ผมเพิ่งเล่าจบไปตะกี้เนี้ยสะท้อนบางอย่าง ที่ เกี่ยวข้องกับลูกวัยรุ่นของเรานั่นก็คือ ถ้าคุณอยากจะให้ลูกวัยรุ่นมี ความรู้สึก ของการเห็นคุณค่าในตนเองรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองหรือรู้สึกว่าตัวเขาเองน่ะ มีค่ามากพอสำหรับบนโลกใบนี้ สิ่งหนึ่งที่หลีกหนีไปไม่ได้เลยนะคุณแม่นั่นก็คือการที่เขาได้มีโอกาสลองทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของเขาเอง เขามีโอกาสได้เลือกสายการเรียนเองแม้ว่าเลือกแล้วมันจะผิดมันจะพลาดมันจะไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบเขามีโอกาสได้เลือกเส้นทางเดินของชีวิตเขาเอง แม้ว่ามันจะ ไม่ถูกทางสักเท่าไหร่ก็ตามสองอย่างนี้ดูเป็นการเลือกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของ วัยรุ่นเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เราอ่ะไม่จำเป็นต้องรอให้เจอเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วเราค่อยให้เขาเลือกก็ได้ เราฝึกให้เขา ตัดสินใจเราฝึกให้เขา ทำเราฝึกให้เขาสร้างเราฝึกให้เขาประกอบชีวิตของเขาเอง พูดมาถึงตอนนี้ผมก็ชอบคำคำนี้คำที่ว่า ประกอบชีวิตของตัวเขาเอง เด็กที่ได้มีโอกาสประกอบชีวิตของตัวเขาก็มักที่จะ มีความสุข มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะเขาได้บทเรียนและที่สำคัญไปกว่านั้นเขาได้รู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ มันเหมือนกับเราเวลาซื้อของอะไรมาใช่ไหมฮะและถ้าเราได้มีโอกาสประกอบมันแม้แต่เพียงเล็กๆน้อยๆนะ เราก็จะรู้สึกดีกับของชิ้นนั้น คุณเชื่อไหมมันเคยมี บริษัทเค้กแห่งหนึ่งนะครับในต่างประเทศเขาก็เอาเทคนิคของ IKEA Effect เนี่ยแล้วก็งานทดลองโอริกามิเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับร้านเค้กของเขาแล้วก็ยอดขายถล่มทลายเลยเขาเปลี่ยนใหม่ฮะเขาเปลี่ยนรูปแบบของการขายผลิตภัณฑ์เค้กเขาโดยการที่จากเดิมเนี่ยเวลาแม่บ้านซื้อเค้กเนาะก็จะได้เค้กแบบสำเร็จรูปพร้อมทานเลยอะ คราวนี้เขาเปลี่ยนอีกนิดนึงเขาเปลี่ยนเป็นว่า เค้กที่ซื้อไปเนี่ยจะยังไม่พร้อมทานจะต้อง ไปใส่ตู้อบ แล้วก็ใส่ วัตถุดิบที่เขาเอามาให้อะเนาะเช่นอาจจะยังไม่ได้ใส่เนยมาให้ก็เอาส่วนผสมทุกอย่างแยกเป็นชุดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมปรุงสำเร็จแล้วก็เทเทเทใส่แล้วก็ใส่เนยลงไป แล้วก็เข้าตู้อบ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นไมโครเวฟก็ได้ปรากฏว่าเขาก็มี how to มาให้ทำอะเนาะไม่ได้ทำยากอะไรมันเป็นเพียงแค่การปรับแนวคิดเล็กๆน้อยๆปรากฏว่ายอดขายเขาถล่มทลายมากเลยเพราะว่าแม่บ้านหรือคนที่ซื้อเค้กไปอ่ะรู้สึกถึงการได้มีส่วนร่วมในการทำเค้กชิ้นนั้นรู้สึกถึงการมีคุณค่าของตัวเค้กนั้นขึ้นมาทันทีเลย คราวนี้ คำถามสำคัญในวันนี้มันอยู่ที่ว่า เราได้ให้ลูก ประกอบชีวิต ของตัวเขาเองมากน้อยแค่ไหน เราให้เขาได้มีโอกาสสร้างตัวตนของเขา มากน้อยแค่ไหน หรือว่าส่วนใหญ่เราแทบไม่ได้ให้ลูกทำอะไรเลยงานบ้านลูกก็ไม่ได้ทำอยู่แล้ว การเลือก เครื่องใช้สอยในชีวิตประจำวัน เลือกเสื้อผ้าเลือกความคิดเลือกตัวตนการได้ตัดสินใจเลือกการได้เลือกลองผิดลองถูก อันเนี้ยเป็น IKEA Effect อย่างหนึ่งที่ดีมากๆแล้วผมก็ใช้เทคนิคนี้กับ น้องๆคลาสปีเสมอทุกคนจะต้องได้เลือกชีวิตของตนเองตั้งแต่เรื่องเล็กๆเช่นการเลือกว่าจะกินข้าวอะไรดี ในแต่ละครั้งที่ผมพาน้องออกทริปข้างนอก ไม่มีใครตอบว่ากินอะไรก็ได้เพราะคำว่าอะไรก็ได้ไม่มี ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ตัดสินใจทุกคนได้สั่งอาหารที่ตนเองคิดว่าอ่ะกินอันนี้ก็ได้และได้รับผลการกระทบของมัน ผลอร่อย เลือกแล้วถูกใจ เลือกไปแล้วไม่อร่อยเว้ยเฟลก็แค่กินให้อิ่มไปสุดท้ายมันคือการเลือกด้วยตัวของเขาเองครับ นี่คือกระบวนการประกอบ ชีวิตของวัยรุ่น อยากจะเชิญชวนนะครับในวิดีโอวันนี้ผม ไม่ได้มาไลฟ์กับทุกคนแต่ตั้งใจอัดวิดีโอนี้เพื่อที่จะแบ่งปันแนวคิดนี้ให้กับ คุณพ่อคุณแม่ในคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับใครที่ฟังเรื่องราวเมื่อวานเนาะจะรู้เลยว่าเมื่อวานผมพูดเรื่องจะแปลเปลี่ยนความรู้สึกด้านลบของลูกที่มีต่อตัวเองได้ยังไง เปลี่ยนให้เขาคิดบวกกับตัวเอง ใน 2-3 วิธีเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องการเห็นคุณค่าด้วย วันนี้ผมก็เลยเอามาต่อยอดว่า แล้ววันนี้คุณจะทำให้ลูกเห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึง อย่างน้อยก็ 5% เนี่ย ได้ยังไง ลองทำกันดูนะครับ เพราะว่าผมและอีกหลายๆครอบครัว ที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นเนี่ย เขาทำกันมาได้ผลแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย